ศีลห้าคือสิ่งที่ควรพึงปฏิบัติ เพื่อหลีกหนีขุมนรกทั้งหลาย ทำดีต่อไปเถอะในคลิปนี้เนี่ยนะคะ ก่อนที่จะไปทำนายกันก็ ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับคนที่กำลังประสบปัญหานะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดๆก็ตามนะคะ จะเป็นปัญหา น้ำท่วมนะ เศรษฐกิจหรือว่าโรคระบาดที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ส่งกำลังใจให้กับทุกๆท่านผ่านมันไปได้เนาะ โอเคนะคะ ในคลิปนี้นะคะทำดีต่อไปเถอะนะ จะเป็นการทำนายแบบแบบแบบหมายของช่องนะคะ แบบหมายของช่องซึ่ง บุ๊กจะทำนาย ดวงพรุ่งนี้ของเจ็ดวันเกิดนะคะ ก็คือจะทำนายออกมาทุกๆวันนะคะ แล้วก็จะจับไพ่สองใบในการทำนายเจ็ดวันเกิดเท่านั้นนะคะ ง่าย เป็นการทำนายแบบง่ายๆ แล้วก็รวบรัด นะ โอเคนะคะ เดี๋ยวบุ๊กจะจับของเพื่อนๆวันอาทิตย์ก่อนเลยนะคะ เพื่อนๆวันอาทิตย์นะคะ ได้ สองถ้วยนะคะ สองถ้วยตัวนี้ แล้วก็ ใบนี้นะคะ โอเคนะ ใครที่เพิ่งตื่นเพราะว่าไม่มีอะไรที่จะต้องทำนะคะ วันนี้ก็ ไม่รู้ทำอะไรจริงๆเนาะ แล้วก็ทำแบบพยายามหาอะไรทำมาหลายวันละ ได้บางคนอยู่บ้านเฉยๆนะคะ อ่ะ ก็มาดูคลิปของบุ๊กด้วยนะคะ แล้วกันนะ สองใบนี้นะคะ พรุ่งนี้เนี่ย คนวันอาทิตย์เด่นในเรื่องของเสน่ห์ แล้วก็การที่จะได้ ความช่วยเหลือจากคนที่รัก หรือว่าการได้พบปะกับ ใครบางคนที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะ เหมือนกับว่าคู่บุญคู่บารมีอะไรเนี่ยส่งผลนะคะ เหมือนกับว่าคู่บุญคู่บารมีเนี่ยส่งผลนะคะ แล้วก็ ทำให้เราเนี่ยมาเจอกันนะคะ ได้เพื่อนคู่คิด ได้คนช่วยเหลือนะคะ ที่จะไม่หักล้างน้ำใจกันนะคะ อ่า เป็นคนที่ศีลเสมอกันนะคะ คือเป็นบัวพ้นน้ำเหมือนกันนะคะ พูดจากันรู้เรื่องนะ แล้วก็ในเรื่องของเงินเงินทองก็จะได้มีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ มีคนเข้ามาช่วยเหลือ ส่วนอีกใบหนึ่ง นะคะ ตรงนี้นะคะ มันเป็นในเรื่องของการที่ พูดถึง อิสระทางความคิด แล้วก็สิ่งที่คุณอยากจะกระทำในตอนนี้นะคะ เหมือนกับว่า โอเคแหละ มันต้องมีการเผชิญหน้านะคะ แต่มันจะเป็นไปได้ในรูปแบบที่คุณน่ะจะได้ทำมันนะคะ ไม่ว่า ไม่ว่าอะไรที่มันยังไม่พร้อมหรือว่า มันต้องรออีกสักหน่อยหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ แต่ว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ย คุณจะได้ทำในสิ่งนั้นนะคะ คุณจะได้โผบินนะคะ ไปกับไปกับเพื่อนเพื่อนพ้อง อ่านะคะ หรือบางคนแบบจะเป็นการเดินทางไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่คิดเอาไว้ เพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นโรคระบาด แต่ว่าในหลายๆประเทศก็คุมได้นะคะ เป็นจะต้องระวังตัวนะคะ ฉีดวัคซีนอะไรเรียบร้อยนะคะ ก็มีสิทธิ์ได้บิน อ่า แบบนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆวันอาทิตย์นะคะ จบไปแล้ว ได้มาแล้วนะคะสองใบสำหรับดวงวันพรุ่งนี้ของเพื่อนๆวันจันทร์ The Emperor แล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะคะจะเน้นนะคะถึงคนที่ทำงานเกี่ยวกับราชการนะคะ คนที่มีตำแหน่งนะคะอ่าในหน่วยงานนะคะต่างๆนะ ทุกๆองค์กรเลยนะคะ ทั้ง ทั้งรัฐวิสาหกิจ ทั้ง ข้าราชการ ทั้งในหน่วยงานเอกชนนะคะ คนที่มีตำแหน่ง อ่าต้องบอกอย่างนี้ หรือว่าคนที่กำลังจะไต่เต้าไต่ตำแหน่งนะคะ มีเกณฑ์นะที่จะได้ตำแหน่งที่สูงขึ้น ได้ความรับผิดชอบเยอะขึ้นนะคะ เจ้า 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 เจ้านายผู้ใหญ่นะคะ เห็นผลงาน นะ แล้วก็เข้ามา support นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ จะได้งานหล่นทับด้วยนะ <laughs> เหมือนกับแบบอยู่ดีๆงานก็หล่นทับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็เป็นงานที่จะทำให้คุณอ่าได้ได้ แสดงศักยภาพนะคะอืม ทางด้านของการงานแล้วก็ภายนอกเนี่ยนะคะ แม้ว่าจะ แม้ว่า มันกำลังไปได้สวย หรือบางคนกำลังฟื้นฟูได้นะคะ แต่ในเรื่องของด้านจิตใจนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องใส่ใจดูแลเช่นเดียวกันนะคะ อืม ก็จะเป็นจะต้องใส่ใจดูแลเช่นเดียวกัน เพราะว่า มันมีในเรื่องของไพ่ขึ้นมาบอกว่าให้ดูแลรักษาตัวเองบ้างนะคะ บางคนโหมงาน บางคนแบบเหนื่อยมากนะคะ เหนื่อยจากหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ บางคนแบบ พยายามทำเพื่อคนอื่น แต่ว่าลืม ลืมทำเพื่อตัวเองนะคะ อันนี้คือดวงของคนวันจันทร์ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการงานนะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าเกิดว่า คุณห่วงเรื่องของการเงินว่าคุณจะไม่มีการมีว่าคุณจะไม่มีจ่ายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในวันพรุ่งนี้เนี่ยแม้แต่คนที่ทำงานอิสระเองนะคะ คุณก็จะได้รับงานนะคะ ได้รับความเอ็นดูจากลูกค้านะคะ ให้คุณเนี่ยทำงานให้นะคะ หรือว่ามีการจ้างงานเป็นล็อต มีออเดอร์เข้ามาเป็นล็อตใหญ่นะคะ คือช่วยให้คุณหายใจไปต่อได้เข้ามาในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ อืมส่วนเรื่องของความรักหรือชีวิตคู่นะคะ The Empress The Empress เนี่ย The Emperor นะคะ ขอโทษ The Emperor นะคะ ก็ เรียกได้ว่าพระราชานะคะ มีพระราชินีของคู่ชีวิตอยู่แล้ว แต่ว่าจะเป็นคู่ที่ไม่ได้แบบ หวานหวานเหวอะไรกันมากมายนะ ก็คือแบบต่างคนต่างรู้หน้าที่ของตัวเองนะคะ ยังรักกันดีอยู่ อืม ยังรักกันดีอยู่นะ ส่วนคนโสดก็ต้องดูแลตัวเอง นะ ประมาณนี้สำหรับเพื่อนๆวันจันทร์นะคะ อ่า ต่อไปเป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆวันอังคารค่ะ ดวงของคุณในวันพรุ่งนี้ออกมาแล้วนะคะ เป็น ในเรื่องเด่นที่เป็นเรื่องเงินเลยนะคะ เป็นในเรื่องเงินเลยนะคะ ถามว่ามีมีกินมีใช้ไหมมีกินมีใช้ นะคะ มีมีกินมีใช้มีไปได้เรื่อยๆ นะคะ แต่ไม่ได้เยอะนะคะ ควรที่จะประหยัดแล้วก็ ควรที่จะ ทำหัวใจให้สามารถเอาเงินเหล่านั้นอะเอาเข้าไปทำบุญได้ หรือว่ามีโชคอะไรเข้ามา มีเงินอะไรเข้ามาในวันพรุ่งนี้ขอให้แบ่งไปทำบุญช่วยเหลือคนยากไร้ นะคะ ถ้าเกิดว่าไปไหนไม่ได้ก็ให้ข้าว คนที่เขาหิว อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ทำได้เยอะนะคะ สร้างทานสร้างบารมีนะคะ แล้วก็ไม่เบียดเบียนใครนะคะ อันนี้คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในเรื่องของเงินนะคะ ที่รออยู่นะคะ ในสิ่งที่เงินที่หมุนเวียนนะคะ ก็จะได้เพิ่มเติมเข้ามานะคะ ส่วน พรุ่งนี้ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องดีๆของคนวันอังคาร เพราะว่า ใบนี้ นะคะ คุณจะได้เจอกับ คนที่คุณคุยกับเขาได้ทุกเรื่อง เก็บความลับของคุณได้ทุกเรื่องนะคะ หรือคุณจะได้แบบ รู้ว่าคนคนนี้ไว้ใจได้นะคะ จากคนทุกคนที่คุณเคยเจอมา อาจจะมีอยู่สามคนนะคะ แต่คนนี้เป็นคือคนเดียวที่ คุณไว้ใจเขาได้ แล้วก็คุยทุกเรื่อง ปรึกษาทุกเรื่องนะคะ ไม่มีการที่ทรยศ เลย อ่า หรือแม้แต่คนที่กำลังเข้ามา แล้วก็กำลังสงสัยอยู่ว่าเขาคนนี้นั้นไว้ใจได้หรือไม่ นะ เขาบอกว่าไว้ใจได้ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ทรยศเลย นะคะ สำหรับเรื่องความรักอันนี้ดีมากนะคะ สำหรับคนโสดด้วยนะคะ หรือว่าคนที่กำลังแบบมีคู่อยู่ มีอะไรอยู่เนี่ย คือคนนี้ดีแล้ว โอเคแล้ว work แล้วนะคะ คบต่อไปรักษาความสัมพันธ์ที่ดีนี้ต่อไป นะ ก็เป็นเรื่องเงินกับเรื่องของคู่ที่โดดเด่นมากๆนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ ก็ดีในระดับหนึ่ง ดีในระดับหนึ่งหมายความว่านะคะ อ่า มันก็ยังคงเป็นวันที่วุ่นๆอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่เพิ่มเติมมาก็คือทำ ทำเท่าเดิมแต่ว่าได้เงินเยอะขึ้นประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่ประกอบประกอบการเองนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ได้เงินเดือนอาจจะมี มีแหล่งนะคะ มีแหล่งทำเงินอื่นๆเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ก็ลองดูนะคะว่ามันจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะมีแบบเพื่อนหรือว่ามีมีใครที่มันชวนร่วมลงทุนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะสำหรับเพื่อนๆวันอังคารนะคะ มีประมาณนี้นะจ๊ะ สวัสดีเพื่อนๆวันพุธด้วยนะคะ วันพุธก็ไพ่ก็ขอไพ่ออกมาเป็นสีเขียวเลยนะคะ โอเคนะคะ เพื่อนๆวันพุธนะคะ ดวงของเพื่อนๆในวันพรุ่งนี้นะคะท่านผู้ชมอ่า ก็เป็นในเรื่องของการ ที่เรียกได้ว่าค้นพบตัวเองนะคะ ค้นพบตัวเองว่าเอ่อเราควรจะถอยห่างออกมานะคะ ดูสถานการณ์นะ ไม่ใช่แค่เรื่องรัก ไม่ใช่แค่เรื่องความสัมพันธ์ แต่เป็นในเรื่องของ การงาน ในเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องของการลงทุนนะคะ ว่าเออเราควรจะถอยหนึ่งก้าวนะคะ เพื่อ ดู ดูก่อน <laughs> พิจารณาก่อน รอเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปก่อนนะคะ อืม มันจะ มัน มันถึงเวลาที่เราควรที่จะแบบ หยุดเพื่อดูอะนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์เองก็เช่นกันนะคะ หยุดเพื่อ หยุดเพื่อดูว่าเรายังไปต่อได้ไหม ความรู้สึกเรายังเหมือนเดิมอยู่ไหม ประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆวันพุธในเรื่องของ ชีวิต ด้านของ ความรู้สึก และด้านของการที่พึงปฏิบัติตัว สำหรับคนที่กำลังสับสนอยู่ว่าฉันควรทำยังไงต่อไป นะคะ ในปัญหานะคะที่เกิดขึ้น นะคะ อันนี้คือไพ่ก็ขึ้นมาบอกว่าปัญหาที่เผชิญอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านใดของชีวิตก็ตาม การหยุดวิเคราะห์พิจ เพ่งพินิจดูนะคะ เป็นสิ่งที่คุณควรทำ อืม ถามว่าสิ่งเหล่านั้นนะคะ เอ่อ มันจะช่วยอะไรนะคะ การหยุดดูนะคะ คือมันต้องหยุดจริงๆนะเพื่อนไม่ใช่แบบยัง คือยังคิดอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือหยุดแล้วก็ไปไปทำอย่างอื่นเลยนะคะ ปล่อย ปล่อยไว้ ส่วนไอ้ตรงเนี้ยนะคะ หยุดเพื่อที่เราจะได้มองโลกที่มันกว้างใหญ่ขึ้นนะคะ บางทีบางครั้งโลกเนี่ย มันไม่ได้โหดร้ายเสมอไป หรือว่าผู้คนก็ไม่ได้แบบเหมือนกันทุกคน ประมาณเนี้ย หรือแม้แต่ตัวเราเองเนี่ย มีมุมดี มีมุมที่แย่ มีมุมไหนควรที่จะปรับเปลี่ยน อันนี้คือเหตุผลของการที่จะ หยุดของคนวันพุธ นะคะ การดำเนินชีวิตอะไรก็ ถ้าเกิดมีงานทำก็ไปทำงานปกตินะคะ <laughs> โอเคนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะของเพื่อนๆวันพุธนะ สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสด้วยนะคะ ดวงวันพรุ่งนี้ ของเพื่อนๆวันพฤหัสออกมาแล้ว นะ คือดีมาก <laughs> ดีมากจริงๆนะคะ เป็น เป็นเหมือนนิมิต นิมิตหมาย นิมิตหมายใหม่นะคะ สำหรับคนที่แบบเพิ่ง เพิ่งเผชิญ สิ่งใดๆมาก็ตามนะคะ เป็นนิมิตหมายใหม่นะคะ ตอนนี้คุณได้มีกำลังใจมีแรงใจนะคะ ได้กลับไปย้อนดูความหลังนะคะ ใน ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ได้ย้อนดูความหลัง เกี่ยวกับวันที่มันสวยงามนะคะ หรือว่าวันที่เจ็บปวดเนี่ยมาพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้น ในวันพรุ่งนี้นะคะ เพื่อนๆวันพฤหัสนะคะ ท่านผู้ชมวันพฤหัสนะคะ จะได้อะไรใหม่ๆ ซึ่งเป็นสิ่งดีและเป็นการเริ่มต้นใหม่ นะ จะได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ เป็นสิ่งที่ เราอาจจะยังไม่ถนัด นะ เป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของเงินเงินทองทองด้วยก็เช่นกันนะ จะมีแบบหนทางใหม่ๆนะคะ ที่จะเข้ามาให้คุณเนี่ย หาเงินหารายได้ นะคะ สำหรับคนที่มีประสบปัญหาอยู่นะตอนนี้นะคะ การที่คุณกลับ กลับไปมองอะไรเก่าๆที่เคยผ่านมา หรือกลับไปมองตัวตนเก่าๆ ความสามารถเก่าๆนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย แล้วไปหยิบมันออกมาทำอีกครั้งหนึ่งนะ มันอาจจะช่วยให้ ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะ ทำรายได้จากสิ่งสิ่งนั้นอ่านะคะ เป็นการแบบ เป็นการเริ่มใหม่ เป็นการเริ่มใหม่นะคะ สำหรับเพื่อนๆวันพฤหัสนะ ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ จากจากสิ่งเก่าๆของเรานะคะ ที่เราอาจจะแบบ ลืมไปหรือว่า เอ้ย เราเรามีเวลาได้ได้ฉุดคิดได้คิดเพิ่มเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะสามารถทำได้นะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องงานเท่านั้นนะจะเป็นเรื่องเงินนะคะที่จะได้หนทางใหม่ๆเข้ามา เรื่องของความสัมพันธ์ก็เช่นกันนะคะ จะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเกิดขึ้นมานะคะ จะมีเด็กๆนะคะ หรือรุ่นน้องเข้ามานะคะ ช่วย หรือนะคะ อาอาจจะชวนไปทำงานก็มีสำหรับบางคนนะคะ หรืออาบางคนเนี่ยก็จะมีคนที่เด็กกว่านะคะมาในชีวิตในเรื่องของความรักด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดวงของเพื่อนๆวันพฤหัสในวันพรุ่งนี้เป็นอย่างนี้นะคะ อ่า สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดวันศุกร์ด้วยนะคะไพ่ออกมาค่อนข้างที่จะเป็นโทนสีเดียวกัน นะก็ นะ สี่ไม้เท้านะคะเอ่อตรงนี้น่ะ ก็เน้นในเรื่องของการงานและความมั่นคงเหมือนกันนะคะ ในธุรกิจเล็กๆนะคะ ที่ คุณอยากคุณอยากจะสร้างธุรกิจเล็กๆในบ้าน บางคนอาจอยากแบบ ขายของนะคะ เริ่มขายของเล็กๆในบ้านนะคะ หรือว่าเริ่มลงทุนเล็กๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้เนี่ยพรุ่งนี้คุณจะมีสิทธิ์ได้ทำนะคะ มีโอกาสที่จะได้ทำนะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็ในเรื่องของ จิตใจของคุณในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นจิตใจที่ เหมือนกับผู้หญิงที่อยู่ในรูป ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตามนะคะ จิตใจคุณนะเว้ยจะเป็นเหมือนผู้หญิงที่อยู่ในรูป จะมีความจะมีความที่แบบมีความสุขในสิ่งที่คุณคิดจะได้ทำสักทีหนึ่ง นะพรุ่งนี้เป็นวันความ สุขอีกวันหนึ่งของเพื่อนๆที่เกิดวันศุกร์ นะคะดีมากเลยนะคะ ความสำเร็จในวันพรุ่งนี้เนี่ยมันจะ ส่งผลที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของครอบครัวหรือความสัมพันธ์ในครอบครัวเองเนี่ยก็มีความมั่นคงดีนะคะ มีการช่วยเหลือแล้วก็มีการ จากที่ เมื่อเมื่อก่อนอาจจะเป็นคนที่รับผิดชอบอยู่คนเดียวนะคะ แต่ว่าในในในลักษณะนี้สถานการณ์นี้มันก็สามารถเปลี่ยนคนนะคะ แล้วก็ทำให้พวกเขาเนี่ยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณได้มากขึ้นนะคะ อืมอย่าคิดว่าเขาช่วยเหลือคุณไม่ได้นะคะ อาจจะ มีการปรึกษาหารือกันนะคะนะในในทางออกของปัญหาการงานการเงินความสัมพันธ์ในบ้านนะคะ ตรงนี้จะดีขึ้นและมันและมั่นคงขึ้นเช่นเดียวกัน เป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับเพื่อนๆวันศุกร์มากๆนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ตรงนี้ก็เริ่มมั่นคงเริ่มมีเงินเก็บนะคะ เริ่มมั่นคงเริ่มมีเงินเก็บระดับหนึ่งนะคะ เงินเก็บตรงนี้เนี่ยไม่ใช่เงินเก็บเพื่อที่จะ เอามาใช้จ่าย นะคะ แต่ว่าเป็นแบบคือในในเรื่องของเงินเนี่ยถ้าถ้ามีการแบ่งไว้เป็นเป็นส่วนๆอยู่แล้วนะคะ จะมีเงินเก็บในส่วนที่แบบเป็นส่วนของอนาคตเลยนะคะ เป็นส่วนของอนาคตเลยเนี่ยเพิ่มเติมเข้ามานะคะ เพื่อนๆวันศุกร์มีประมาณนี้นะคะ สุขภาพแข็งแรงดีแล้วก็มีความสุขดีนะคะ ดวงพรุ่งนี้ของเพื่อนๆวันเสาร์นะคะ ดวงพรุ่งนี้ของเพื่อนๆวันเสาร์นะคะ มี อืม มี give back แล้วก็มี คือมันเป็นไพ่บอกว่า สิ่งที่มันสูญเสียไป หรือสิ่งที่มันรั่วไหล หรือ หรือการสูญเสียที่มันจะต้องเกิดขึ้นเนี่ย มัน มันเป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่ามันช่วยไม่ได้แล้วมันต้องเกิดนะคะ อืม มันเป็นเรื่องที่แบบคุณจะควรที่จะทำใจ เพื่อ เพื่อเสียมันไป ในวันพรุ่งนี้สำหรับ เพื่อนๆวันเสาร์นะคะ อ่า อันนี้ก็ไม่ขอบอกว่าเป็นเรื่องของอะไรที่ทำใจแล้วก็เสียไป แต่ว่ามันเป็นไพ่ทั่วไปก็ต้องเน้นของความรู้สึกที่มันแบบ มันต้องทำใจ มันต้องเสียไป เหมือนคนเข้ามาก็ต้องออกไป สิ่งที่มัน เป็นวัตถุหรือว่าอะไรเนี่ย มันก็ไม่ได้อยู่กับเรา ยั่งยืนนานนะคะ หรือแม้แต่เงินที่ได้มาเนี่ย มันก็จะออกไป นะคะ คือมันเป็น give back มันมันคือการให้คืน ให้คืน ให้คืนนะคะ มันอาจจะเป็นในเรื่องของ ไอ้ถ้ามองไปในอีกมุมนึงในเรื่องของศาสนาและความเชื่อในเรื่องของบาปกรรมนะคะ ก็อาจจะเป็นการ ให้คืนเจ้ากรรมนายเวรเข้าไปนะคะ ให้คืนนะคะ เงินที่เคยยืมมาให้คืน สิ่งต่างๆที่เป็นมันคือคือมันดูเหมือนจะเป็นความรู้สึกมากกว่าจะเป็นการวัตถุที่ให้คืนไป เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ที่ต้องมาดูกันมาดูกันใหม่นะคะอืมอาจจะต้องคืนคืนใจคืนไป <laughs> คืนรักคืนไปอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับเจ็ดถ้วยอืม แล้วก็มีในเรื่องของ เพื่อนๆจะเห็นว่าถ้วยเนี่ยมันมันมันจะมีน้ำหกน้ำกระชอกอยู่นะคะ แล้วก็มีอันที่ยังมีมีน้ำอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็มีอันที่ไม่มีน้ำด้วยนะคะ ตรงนี้นะมันจะเป็นส่วนที่ยังเหลืออยู่ แล้วก็เป็นส่วนที่ เหมือนกับว่าคล้ายๆกับความคิดความฝันนะคะ ในเรื่องของ การตั้งใจทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ มันอาจจะไม่ได้แบบ สำเร็จครบถ้วนหรือว่ามันอาจจะไม่ได้แบบทำได้อย่างราบรื่นใน คราวเดียวหรือพร้อมๆกันนะคะมันก็ต้องมีการแบบ ยอมทิ้งอันนึงเพื่อคงอันนึงไว้ประมาณนี้นะคะอย่างสมมุติว่าคือมันเป็นการแบบ ลำดับความสำคัญสำคัญก่อนหลังอันไหนสำคัญกว่ามีมีแนวทางที่จะไปต่อได้มากกว่ามีแนวทางที่มันจะได้ผลตอบรับที่ดีกว่าแล้วก็ยั่งยืนกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ในลำดับบนๆควรที่จะทำก่อนนะคะอะไรที่มันเป็นแบบเหมือนเป็นความชอบส่วนตัวความปรารถนาส่วนตัวเนี่ยอันนี้ต้องเอาไว้ล่างๆนะคะน่ะจะเป็นอย่างนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆวันวันเสาร์หรือแม้แต่การใช้จ่ายจับจ่ายเองก็ตามนะคะอะไรที่มันเป็นแบบ เป็นประโยชน์นะคะอะไรที่ จำเป็นนะคะก็ซื้อก่อนนะคะอะไรที่มันไม่จำเป็นหรือว่าเป็นเป็นเป็นของที่เรายังแบบไม่รู้จะซื้อมาทำอะไรแต่แบบด้วยด้วยความที่เป็นคนชอบซื้อของอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลำดับก่อนหลังไว้ไว้แล้วกันนะคะต้องช่วงนี้ก็มีการต้องเซฟเงินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ให้คิดดีๆนะคะในเรื่องของกระบวนการต่างๆนะคะงานกระบวนการเงินกระบวนการงานนะคะกระบวนการสุขภาพเองก็เช่นเดียวกันนะคะควรจะออกกำลังกายนะคะแล้วก็ เลือกบางบางคนเนี่ยมีโปรแกรมออกกำลังกาย <laughs> แต่ว่าคือเลือกไว้หลายอย่างดูไว้หลายอย่างว่าจะออกกำลังกายอะไรนะคะก็จริงๆควรจะไปไปไปพบแพทย์แล้วก็ไปขอคำแนะนำจากแพทย์อันนี้น่าจะดีที่สุดนะคะหรือแบบ ไม่ไปเจอก็ ถามในเว็บไซต์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวนี้มีนะเว็บไซต์สุขภาพนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะแล้วก็แล้วก็นะคะ ว่าไม่ว่าอะไรที่ มันเป็นความปรารถนาของเราแล้วเราต้องต้องรู้สึกว่า เอ่อเราเราผูกพันกับมันอะแต่บางทีบางครั้งเนี่ยเราก็รู้ว่ามันไม่ได้อยู่กับเรามากอยู่กับเรานานหรือว่าบางทีเนี่ยเราต้อง พึ่งหลักศาสนามากๆเลยว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนหรือว่าตนตนคือคือเราเกิดมาเพียงลำพังนะคะเราไม่สามารถที่จะคาดหวังอะไรกับใครได้มากนักสำหรับเพื่อนๆวันเสาร์นะคะก็มีประมาณนี้นะคะอืมไพ่ที่ออกมานะคะ เอาล่ะนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณมากๆเลยที่ดูดูไพ่นะคะแล้วก็มีถ้าอยากดูส่วนตัวนะคะก็ทักมาได้นะคะ บี เค ดี เจ็ดแปดเก้า เป็น ไลน์ นะคะ ไลน์ นะ บี เค ดี เจ็ดแปดเก้า นะคะ สำหรับการดูดวงนะคะแล้วก็เข้ามาสอบถามได้นะคะว่า มีค่าดูไหมมีอะไรยังไง โปรโมชั่นไหมอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ ขอบคุณที่ติดตามช่องมาจนถึงตอนนี้นะคะแล้วก็รับฟังมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะสวัสดีนะคะขอให้มีความสุขทุกๆคนค่ะเจอกันใหม่คลิปพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ